สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะหาหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะคะงวดที่แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะก็เราจะให้ไว้ทั้งหมดอยู่หกสูตรผลปรากฏว่าตัวที่มันชนกันหกสูตรนั้น มันไม่เข้านะคะมันไม่เข้าหกสูตรไม่เข้าห้าสูตรไม่เข้านะคะเลขที่ออกก็คือเก้าสอง หลักหน่วยคือสองนะคะ ไม่มีเลยนะคะก็ต้องขออภัยที่พลาดไปนะคะแต่ว่าสูตรที่มันเข้าคือสี่สูตรนะคะสูตรนี้ แล้วก็ สูตรนี้นะคะ แล้วก็อีก สูตรนี้สูตรที่สาม สูตรนี้หลุดนะคะอันนี้เข้าสูตรที่สี่แล้วก็สูตรนี้หลุดนะคะหลุดไปเข้าในหลักสิบอันนี้ก็หลุดหลักหน่วยไปเข้าหลักสิบเหมือนกันนะคะซึ่งสูตรมันมีโอกาสมาทั้งสิบและหน่วยนะคะ เห็นไหมคะงวดนี้ศูนย์สอง ศูนย์หกนะคะอันนี้ก็เป็นหลักสิบอันนี้ก็หลักสิบนะคะ เข้าสี่สูตรนะคะสี่ในหกสูตรเรามาดูค่ะว่าสี่สูตรนี้จะเดินต่อได้อีกไหมสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะคะสูตรมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดาขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สูตรแรกนะคะสูตรแรกก็จะเป็นสูตรที่ เราก็ ใช้มันมาเรื่อยๆนะคะสำหรับสูตรนี้จะใช้หลัก แสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันแล้วก็บวกค่าคงที่สามนะคะ หลักแสนก็คือ สามหลักหมื่นหกหลักพันหนึ่งแล้วก็บวกสามแบบนี้นะคะ สามบวกหกได้เก้าบวกหนึ่งได้สิบบวกสามได้สิบสามเราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสามเป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ ตัวที่สองก็บวกค่าคงที่หนึ่งเป็นสี่ตัวที่สามบวกค่าคงที่สามเป็นเจ็ด ตัวที่สี่บวกค่าคงที่หนึ่งเป็นแปด ตัวที่ห้าบวกค่าคงที่หนึ่งเป็น เก้า ตัวที่หก บวกค่าคงที่ หนึ่งได้สิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือศูนย์ ตัวที่เจ็ดบวกสองนะคะก็ได้เท่ากับสอง มีอยู่เจ็ดตัวนะคะสำหรับสูตรนี้สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สองตัวไหนจะมาในหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเราไปลุ้นกันนะคะสูตรนี้มีโอกาสมาได้ทั้งสิบและหน่วยนะคะบางครั้งก็ อาจจะหลุดไปหลักสิบอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เราเน้นไว้ที่หลักหน่วยสำหรับสูตรนี้นะคะเรามาดูว่ามันจะเดินต่อได้อีกหรือไม่นะคะสูตรที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ต่อไปดูสูตรที่สอง สูตรที่สองเราจะใช้หลักหน่วยล่าง บวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่สี่นะคะก็คือสองบวกศูนย์ สองบวกศูนย์ได้เท่ากับสองเป็นเลขเด่นตัวแรกตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นสามตัวที่สามบวกสองเป็นห้า ตัวที่สี่บวกสองเป็น เจ็ด ตัวที่ห้าบวกสองเป็นเก้าตัวที่หกบวกสองเป็นสิบเอ็ดเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือหนึ่งนะคะสูตรนี้มีหกตัวสอง สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งตัวไหนจะมาในหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเราไปลุ้นกันสูตรนี้ก็เดินดีนะคะเดินดีอย่างต่อเนื่องก็มันจะมีช่วงที่หลุดนะคะก็คืองวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่คืองวดที่มันหลุดนะคะหลังจากนั้นมันก็เดินกลับเข้ามาใหม่ได้ตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกา เดินมาเรื่อยๆนะคะยังไม่หลุด งวดล่าสุดก็เข้านะคะสำหรับเลขหลักหน่วยนะคะต่อไปงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสอง สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งตัวไหนจะมาในหลักหน่วยล่างเราไปลุ้นกันค่ะ ต่อไปดูสูตรที่สาม สูตรที่สามเราก็จะง่ายๆอีกเช่นกันนะคะเราจะใช้ หลักร้อยของสามตัวครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่สามแล้วก็บวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่สี่ ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือห้านะคะ ห้าบวกสิบครั้งที่สองก็คือสิบครั้งที่สามนะคะห้าบวกสิบครั้งที่สามก็คือสองแล้วก็บวกสิบครั้งที่สี่ก็คือศูนย์ ห้าบวกสองบวกศูนย์ได้เท่ากับเจ็ดเป็นเลขเด่นตัวแรก ตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นแปดตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นเก้า ตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นสิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์ ตัวที่ห้าเราจะบวกอีกหนึ่งนะคะก็เป็น หนึ่ง ตัวที่หกบวกหนึ่งเป็นสอง ตัวที่เจ็ดบวกสามเป็นห้ามีอยู่เจ็ดตัวนะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าตัวไหนจะมาในหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าไปลุ้นกันสูตรนี้ก็คำนวณเข้ามาคำนวณยี่สิบเก้างวดเข้ายี่สิบห้างวดมันหลุดไปสาม สี่งวดนะคะหลุดไปสี่งวดแต่มันก็ยังเดินได้ต่ออยู่นะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้ามันจะเดินต่อได้อีกไหมเราก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปดูสูตรที่สี่ สูตรที่สี่นี้ก็ถือว่าเดินดีพอสมควรนะคะคำนวณยี่สิบเก้างวดตั้งแต่เดือนเมษายนปีหกสี่มามันเข้ายี่สิบหกงวดหลุดไปสามงวดนะคะเราจะใช้หลักสิบของสามตัวครั้งที่สี่บวกค่าคงที่หนึ่งก็คือศูนย์บวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับหนึ่งเป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นสองตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นสามตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นสี่ตัวที่ห้าบวกสามเป็นเจ็ด ตัวที่หกบวกหนึ่งเป็นแปดตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นเก้า มีอยู่เจ็ดตัวเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้าตัวไหนจะมาในหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเราไปลุ้นกันนะคะเมื่อเราดูทั้งสี่สูตรนะคะเอาทั้งสี่สูตรที่มันเดินดีมาชนกัน ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าตัวไหนที่มันชนกันครบทั้งสี่สูตรบ้าง เอาละค่ะ ตัวแรกนะคะดูที่เลขหนึ่งนี้ชนกันสามสูตร เลขสอง ชนกันอยู่ สี่สูตรนะคะ เอาละค่ะเลขสองจะมาในหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าไหมถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าสองไม่มา เรามีตัวไหนที่มันชนกันครบทั้งสี่สูตรอีกบ้าง เลขสามมีหนึ่ง สอง สามสูตรเลขสี่มีหนึ่ง สองสูตรเลขห้ามี หนึ่ง สองสูตร เลขหก ไม่มีเลขเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคค่ะระหว่างสองกับเจ็ดตัวไหนจะมาในหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าเราไปลุ้นกันนะคะ มีอีกไหมที่ชนกันครบสี่สูตร เลขแปดมีอยู่สามสูตรเลขเก้ามีหนึ่ง สอง สาม สี่อ้าวมีเก้าด้วยนะคะมีเก้าด้วย เก้าจะมาไหม สองหรือเจ็ดหรือเก้าจะมาในหลักหน่วยล่าง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าเราไปลุ้นกันนี่คือชนกันสี่สูตรนะคะถ้าสมมติว่าทั้งสี่สูตรนี้ มันเข้าทั้งสี่สูตรนี้มันไม่มีตัวไหนหลุดแน่นอนต้องมี สามตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งที่มาในหลักหน่วยล่างนะคะแต่ถ้าสมมติว่ามันมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดเรามาดูตัวที่ชนกันสามสูตรนะคะ ตัวที่ชนกันสามสูตร มันอาจจะมีหลายตัวนะคะแต่ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวที่มันชนกันสามสูตรตัวแรกก็คือ เลข หนึ่งดิฉันเขียนไว้ให้ดูเฉยๆนะคะตัวที่ชนกันสามสูตรแต่เดี๋ยวตอนท้ายจะเอาสูตรอื่นมาช่วยตัดให้มันเหลือน้อยลงอีกทีหนึ่งนะคะตัวสูตรที่มันเดินดีนะคะ แล้ว สามก็ชนสามสูตร สี่ชนสองสูตร ห้าชนสองสูตรหกไม่มี แปดชนสามสูตร นี่นะคะ ศูนย์มีแค่สองสูตรนะคะ ตัวเด่นสุดคือตัวที่มันชนกันสี่สูตรก็คือสอง เจ็ดและเก้า ตัวรองที่ชนสามสูตรก็คือหนึ่ง สามและแปดนะคะก็จะมีอีกสูตรหนึ่ง สูตรที่เดินดีเหมือนกันนะคะงวด นี่นะคะคำนวณยี่สิบเก้างวดเข้ายี่สิบหกงวดหลุดสามงวดนะคะตั้งแต่เมษายนปี ปีหกสี่นะคะ เราจะใช้ หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยของ สามตัวครั้งที่สามแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวครั้งที่สี่นะคะก็จะได้สองบวกแปดบวกหนึ่งก็ได้เท่ากับสิบเอ็ดเอาหลักหน่วยมาคือหนึ่ง บวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกสามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าก็จะได้หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้าและสูตรนี้มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้บ่อยนะคะสูตรนี้มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้บ่อยมากนะคะ เมื่อเราเอา เอาสูตรนี้ มาเทียบชนกับ สี่สูตรนี้ปรากฏว่า มันก็ยังมีสองมีเจ็ดมีเก้า มีสองมีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่งมีสามมีแปด เอาละค่ะแสดงว่าตัวที่มันเด่นก็คือสอง เจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่ง สาม แปดนี่คือตัวรอง แต่มันก็ยังเยอะอีกเหมือนเดิมนะคะมันก็ยังเยอะอีกเหมือนเดิม ถ้าเราเอาสูตรอื่นๆมาช่วยตัดอีกขอเน้นนะคะ ตัวที่เน้นๆสำหรับหลักหน่วยล่าง เออมันก็ยังมีสองกับเจ็ดกับเก้าอยู่เหมือนเดิมนะคะมันก็เท่าๆกันนะคะสำหรับเลขเด่นของเราจะมาไหมสอง เจ็ดหรือเก้าในหลัก หน่วยล่างงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมเราไปลุ้นกันนะคะสูตรนี้นะคะงวดก่อนเก้าสองงวดนี้ก็มาเฉพาะ หลักหน่วยนะคะนี้ ศูนย์หก ศูนย์เก้า นี่ก็มาเฉพาะหลักหน่วยนี้หนึ่งศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะคะนี้เป็นมาหลักสิบนี่คืองวดที่มันหลุดนะคะสำหรับสูตรนี้แล้วก็สามศูนย์ เข้านะคะแล้วก็สามหก แปดสาม ห้าเจ็ด เก้าห้า สามแปด แปดสามนี่คือมันมีโอกาสมาครบสิบหน่วยนะคะสำหรับสูตรนี้ยี่สิบเก้างวดเข้ายี่สิบหกงวดหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็มีโอกาสครบสิบหน่วยบางครั้งนะคะสิบหน่วยอาจจะอยู่ใน สามตัวนี้หรืออาจจะอยู่ในหกตัวนี้ก็ได้แต่ว่าเมื่อเราเอาหลักหน่วยไปเทียบกับหลักสิบนะคะซึ่งสูตรหลักสิบก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้เหมือนกัน เรามาดูหลักสิบค่ะหลักสิบลงคลิปให้แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปดูได้ที่มาที่ไปของตัวเลขนะคะเลขเด่นที่สุดก็คือเลขเก้า ตัวรองนะคะก็คือสาม เจ็ดกับแปดเอาละค่ะเห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าสูตรแต่ละสูตรมีโอกาสมาครบสิบหน่วยซึ่ง มีสามนะคะมีสามในหลักหน่วย มีเจ็ดในหลักหน่วย มีแปดในหลักหน่วย มีเก้าในหลักหน่วยนะคะมีตัวเลขเดียวกันนะคะมีตัวเลขเดียวกันแล้วก็สองอยู่ในหลักสิบ แต่ว่ามันจะไปเด่นมากที่หลักหน่วย เอาละค่ะท่านผู้ชม ตามสูตรนะคะที่ดิฉันเคยพูดไว้ว่าหลักสิบมีโอกาสมาได้ทั้งสิบและหน่วยมาสองตัวได้นะคะซึ่งสูตรของเรามันก็จะมีเก้า สาม เจ็ด แปดคือตัวที่เด่นๆนะคะรองก็คือสอง สี่ ห้านะคะส่วนหลักหน่วยก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้เหมือนกันนะคะเลขเด่นของเราก็คือสอง เจ็ด เก้า รองก็คือหนึ่ง สาม แปดซึ่งเอาทั้งหลักสิบหลักหน่วยมาชนกันเพราะว่ามันมีโอกาสมาครบสิบหน่วยเราก็จะได้ ออกมาที่มันชนกันจริงๆก็คือเลขเก้าเลขสามเลขเจ็ดเลขแปดนะคะเพราะว่ามันมีทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะคะเก้าไม่มีนะคะแล้วก็ สามมี เจ็ดมีแปดมีนะคะแล้วก็สองมีนะคะตัวที่มันไม่ชนกันก็คือเลขสี่กับเลขห้านะคะกับเลขหนึ่ง เลขสี่กับเลขห้ากับเลขหนึ่งไม่มีเราก็ได้มาที่ห้าตัวนี้นะคะได้มาที่ห้าตัวนี้เมื่อเราจับวินนะคะซึ่งแต่ละตัวมีโอกาสมาครบมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะคะมีเลขเก้าเลขสามเลขเจ็ดเลขแปดเลขสองนะคะห้าตัวนี้มีโอกาสมาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยเรามาจับวินกันเราก็จะได้ยี่สิบห้าชุดนะคะได้ยี่สิบห้าชุดก็คือเก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า สอง เก้า เก้า สาม เก้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม สอง สาม สาม เจ็ด เก้า เจ็ด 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 แปด เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด เก้า แปด เจ็ด แปด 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 สอง แปด สาม สอง เก้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง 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 สาม นะคะ ยี่สิบห้า ชุด แต่ถ้าเรามาดูว่าเอาเอาชุดเลขเด่นนะคะ เลขเด่นที่สุด หลักสิบคือเลขเก้าเด่นสุดนะคะ รองก็คือ สาม เจ็ด และแปดนะคะ รองก็คือ สาม เจ็ด และแปดนะคะ ดิฉันก็จะจับเฉพาะตัวเด่นมาให้นะคะ แล้วทีนี้ถ้าเป็นหลักหน่วยก็เลขสองกับเลขเจ็ดนะคะ หลักหน่วยก็คือเลขสอง เลขเจ็ด เลขเก้านะคะ หลักหน่วยคือ สอง เจ็ด เก้า ก็จะเอาเฉพาะชุดเด่นตรงนี้จาก ยี่สิบห้า ชุดก็เหลือ ยี่สิบ ชุดนะคะ ก็คือหลักสิบยืนไว้ที่ เก้า สาม เจ็ด แปด หลักหน่วยก็จะยืนไว้ที่ สอง เจ็ด เก้า นะคะ หลัก สอง เจ็ด เก้า ก็จะมีมาอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะก็จะยืนไว้ สอง เจ็ด เก้า เมื่อเรามา มาจับคู่แล้วเรามาเลือกเอาเฉพาะที่มันเด่นนะคะ ก็คือ หลักสิบ เก้า สาม เจ็ด แปด หลักหน่วยก็คือ สอง เจ็ด เก้า นี่นะคะ เมื่อเรามาจับคู่เราก็จะเหลือชุดที่เด่นๆ ถ้าเอาเฉพาะหลักสิบ ถ้าเก้ามาก็คือ เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า เก้า นะคะ แต่ถ้าเก้าไม่มาก็จะได้ สาม เก้า สาม เจ็ด สาม สอง เจ็ด เก้า เจ็ด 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 สอง แปด เก้า แปด เจ็ด แปด สอง นี่คือตัวที่มันเด่น แต่ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็จับตัวไหนก็ได้ ถ้าชอบสามชอบแปดชอบหนึ่งก็แล้วแต่ท่านนะคะ อันนี้ดิฉันให้ดูไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ดูไว้เป็นตัวอย่าง ซึ่งสูตรมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดา จะเข้าตามที่ดิฉันพูดก็ได้ หรือจะไม่เข้าก็ได้นะคะ เพราะว่าสูตรก็คือสูตรนะคะ มีเข้างวดที่แล้วอาจจะงวดนี้ไม่เข้าก็ได้ หรืองวดที่แล้วมันหลุดมันอาจจะมาเข้างวดนี้ก็ได้ ไม่มีใครตอบได้นะคะสำหรับสูตรนะคะสำหรับตัวเลขตัวที่เราคำนวณนะคะ ท่านผู้ชมชอบก็ลองติดตามดูก็ลองเลือกดูนะคะสำหรับหลักหน่วยล่าง สอง เจ็ด เก้า คือตัวเด่นที่สุดนะคะ สาม เจ็ด เก้า คือตัวเด่นที่สุด ตัวรองลงมาก็คือเลขหนึ่ง เลขสาม เลขแปด ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะคะ เขียนไว้ให้หกตัวก็ไม่ต้องดราม่าว่ามันหลายตัวนะคะ แต่ดิฉันเน้นให้แล้วตัวที่มันเด่นที่สุดก็คือ สอง เจ็ด เก้า นะคะ ท่านไม่ชอบก็ชอบก็เลือกตัวอื่น แต่ถ้าท่านชอบท่านก็ดูสามตัวนี้ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หวังว่าทุกท่านจะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคน และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในสูตรเด็ดๆสูตรดีๆที่จะลงให้เรื่อยๆถ้ามีเวลานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ